เดี๋ยวพาไปติดตามในเรื่องของการลงพื้นที่ของแม่ทัพภาคที่สองนะครับเพื่อตรวจการฝึกของหน่วยเป้าหมายครับ แม่ทัพภาคที่สองนะครับลงพื้นที่ตรวจการฝึกเป็นหน่วยกรมเป้าหมายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก็มอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับกำลังพลที่รับการฝึกครับ พลโทอดุลบุญธรรมเจริญแม่ทัพภาคที่สองพร้อมคณะนะครับตรวจเยี่ยมการฝึกเป็นหน่วยกรมเป้าหมายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก็รับฟังการบรรยายสรุปแผนการปฏิบัติการฝึกและการฝึกซ้อมนะครับการปฏิบัติบนภูมิประเทศจำลองพร้อมกับให้คำแนะนำด้านการฝึกและเน้นย้ำความปลอดภัยของกำลังพล
ในโอกาสนี้ค่ะแม่ทัพภาคที่สองเยี่ยมชมการจัดตั้งที่ทำการกรมทหารราบเฉพาะกิจกองทัพภาคที่สองรับชมการสาธิตการฝึกปฏิบัติตามปัญหาบงการบนภูมิประเทศจำลอง Rock Drill ของหน่วยกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดโดยการแนะนำและกำกับดูแลของกรรมการ โอ ซี ที และเยี่ยมชมการปฏิบัติของขบวนสัมภาระระบบการส่งกำลังบำรุงค่ะ
ทั้งนี้นะครับแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยได้ให้คำแนะนำและก็มอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับกำลังพลที่เข้ารับการฝึก และก็เน้นย้ำการฝึกให้ปฏิบัติตามลำดับขั้น ของระเบียบการนำหน่วยเพื่อให้กำลังพลที่เพิ่งเข้ารับการฝึกได้เห็นภาพขั้นตอนการปฏิบัติได้อย่างชัดเจนรวมถึงความสัมพันธ์ทางการบังคับบัญชาตลอดจนสั่งการให้ผู้บังคับหน่วยกำกับดูแลการฝึกให้เป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกด้วยครับ